ผมเคยให้อะไรสักอย่างนี่แหละ แต่ไม่รู้ว่าเบลยังเก็บไว้อยู่ไหมนะ แต่มันหลายปีแล้ว หลายปีแห้งตั้งแต่ผม
เขาสิจำได้บ่ล่ะ
ไม่ได้เป็นนักร้องอะ
อืม
ตั้งแต่เรายังเป็นนักศึกษาอยู่ก็เบลก็ยังเป็นนักเรียนอยู่ เป็นของสิ่งหนึ่งอะแต่ให้นานแล้วได้7-8 ปีแล้วมั้งแต่ไม่รู้ว่าเบลยังเก็บไว้อยู่ไหม น่าจะเหมาะกับเบลในตอนนั้นครับ เห็นอยู่หิ้งพระ แล้วครับ ผมไปเที่ยวมากครับ แล้วผมก็เอาให้ เรียกว่าเบลเก็บไปได้ยังสินะทุกวันนี้น้องเบลก็มีชื่อเสียงแล้วเป็นนักร้องเป็นศิลปินเต็มตัวแล้วเราก็ พูดอะไรเยอะไม่ได้
เราเชื่อเรื่องบุพเพอาละวาดบ่ล่ะ
<chuckles> อาละวาดติ
ทุกสิ่งทุกอย่างน่ะมันบ่มีเรื่องบังเอิญดอก มันบ่แม่นบังเอิญนะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นน่ะ บางอย่างมันก็บ่ได้บังเอิญดอก แต่เพียง มันอาจจะถึงเวลาที่มันเหมาะ
ถึงวาระ
สมแล้วก็สม พอควร มันก็สิอันนี้เอง มันก็สิแบบ บรรจบของมันเอง